ไปคู่ไปทีมกับไฮไลท์บอลเด็ดนะฮะประจำวันอาทิตย์ที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันนี้มาพาทุกคนไปดูพรีเมียร์ลีกอังกฤษถึง หก คู่เลยแต่มีอีก สอง คู่จากกันโชเซเรียอารวมถึงลาลิกาสเปนอย่างละหนึ่งคู่ ไปกันที่เกมคู่แรกนะฮะเกมคู่ระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับสิงห์บลูเชลซีเริ่มคิกออฟกันเที่ยงคืนครึ่งซิตี้อันดับที่ สอง ส่วนเชลซีอันดับที่ห้าคู่นี้เป็นเกมของกลุ่มหัวตาราง สิบ เกมที่เจอกันที่ผ่านมานะฮะตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเชลซีไม่เคยชนะแมนซิตี้เลยซิตี้ถึงแม้จะสะดุดในเกมล่าสุดกับซันเดอร์แลนด์มาแต่ว่าเชลซีเนี่ยไม่ชนะใครมา สาม เกมติดแล้วและนี่คือเกมในบ้านของทีมเรือรบสีฟ้าที่ชนะมา สี่ เกมติดในบ้านขณะที่ฝั่งเชลซีเพิ่งปลดเอนโซมาเรสกาไปและไม่มีมอเสสกาซิโดด้วยในเกมนี้เชลซีช่วงมรสุมเข้ายังไม่น่าเชียร์นะฮะกับเงื่อนไขในเกมนี้เปิดมาให้ทางซิตี้เหนือกว่าเล็กน้อยที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ไปซิตี้ได้ครับในเกมนี้ต่อเกมคู่ที่สองสงครามกุหลาบลีดส์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มคิกออฟกันหนึ่งทุ่มครึ่งในเกมนี้ดีกรีไม่ต่างจากเกมดาร์บี้แมตช์เลยนะฮะไม่มีใครยอมใครแน่นอนเป็นสงครามแห่งศักดิ์ศรีคู่นี้มีแววเดือดตั้งแต่ต้นเกมบวกกับเกมของลีดในบ้านยิงประตูได้ค่อนข้างเยอะและแมนยูเนี่ยเล่นนอกบ้านเสียประตูทุกเกมดูแล้วในเกมคืนนี้น่าจะมีสกอร์กันเยอะกำแพงของคู่นี้สูงที่ สองจุดห้า เมตรคาดว่ามีสกอร์เกิดขึ้นทั้งสองฝั่งกันแน่ๆขอไปเชียร์ที่กำแพงสูงเกมคู่ที่สามกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเจ้าบ้านเจ้าสัวฟูแล่มเปิดบ้านพบกับหงแดงลิเวอร์พูลคู่นี้เริ่มคิกออฟสี่ทุ่มฟูแล่มเจ้าบ้านผลงานในปีนี้ในบ้านเนี่ยค่อนข้างดีเลยผ่านมาแล้วเก้าเกมยิงไปสิบห้าลูกขณะที่ลิเวอร์พูลเล่นนอกบ้านเสียประตูค่อนข้างง่ายและที่ผ่านมาสามเกมของฟูแล่มยังไม่แพ้ให้ใครเลยในลีกขณะที่ลิเวอร์พูลเพิ่งสะดุดมาในเกมล่าสุดกับลีดส์แต่เวลาฟูแล่มเจอกับทีมใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะมีพลังแฝงตลอดชอบสู้ได้สูสีและมีสกอร์เยอะดูจากฟอร์มของทั้งสองทีมแล้วน่าจะมีสกอร์กันเยอะกำแพงสูงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจขอไปที่กำแพงสูงคู่ต่อมาเป็นเจ้าบ้านนิวคาสเซิลเปิดบ้านพบกับคริสตัลพาเลซเริ่มคิกออฟกันสี่ทุ่มนิวยังโชว์ฟอร์มในบ้านได้ดุดันเพราะว่าตลอดเก้าเกมที่ผ่านมาซัดไปแล้วสิบหกลูกขณะที่พาเลซฟอร์มช่วงนี้ไม่ค่อยดีไม่ชนะใครมาห้าเกมติดแล้วและยิ่งในเกมล่าสุดนิวคาสเซิลเพิ่งปลดล็อกเรียกความมั่นใจกับเบอร์ลี่มาได้ถึงสามต่อหนึ่งพาเลซมาเจอนิวคาสเซิลในบ้านนาทีนี้บอกเลยว่าสู้ยากเงื่อนไขที่สื่อเปิดมาหยุดฝั่งนิวชนะก็กินครึ่งแล้วขอไปนิวคาสเซิลในเกมนี้ ไว้ต่อเกมคู่ที่ ห้า เป็นเกมคู่ระหว่างสเปอร์เปิดบ้านพบซันเดอร์แลนด์เริ่มคิกออฟกันสี่ทุ่มสเปอร์ปีนี้เล่นในบ้านไม่ดีเลยตลอดเก้าเกมที่ผ่านมาเพิ่งเข้าวินไปสองเกมเท่านั้นขณะที่เกมรับของซันเดอร์แลนด์ปีนี้ค่อนข้างยอดเยี่ยมและนั่นคือกุญแจสำคัญที่ทำให้พวกเขาอยู่อันดับเจ็ดในตารางตอนนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านสเปอร์สองเกมที่ผ่านมาจบกำแพงต่ำตลอดซันเดอร์แลนด์ไม่ต้องพูดถึงตลอดหกเกมที่ผ่านมาสกอร์ต่ำทุกเกมสกอร์ที่เกิดขึ้นในคืนนี้คงมีค่อนข้างน้อยในเกมคู่นี้กำแพงสูงคู่นี้อยู่ที่ สองจุดห้า เมตรดูแล้วยิงไม่น่าถึงขอไปกำแพงต่ำอีกหนึ่งคู่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเอเวอร์ตันเปิดบ้านพบเบรนท์ฟอร์ดเริ่มคิกออฟกันสี่ทุ่มจะเป็นการเจอกันที่สนามใหม่ของเอเวอร์ตันที่นี่เป็นครั้งแรกของเกมคู่นี้การเจอกันในห้าเกมที่ผ่านมากับเบรนท์ฟอร์ดเอเวอร์ตันไม่เคยแพ้คู่นี้ในช่วงหลังฟอร์มดีกันทั้งคู่เอเวอร์ตันไม่แพ้มาสองเกมติดแล้วส่วนทางเบรนท์ฟอร์ดเองก็ไม่แพ้ใครมาสามเกมติดผลงานเลยดูค่อนข้างสูสีเงื่อนไขที่เปิดมาเลยให้ที่เสมอกันแต่เกมนี้เป็นเกมในบ้านยังไงเอเวอร์ตันก็ได้เปรียบดูจากที่เงื่อนไขไม่มีเจ้าบ้านยังคงน่าเชียร์มากกว่าคู่นี้ขอชี้ไปที่เอเวอร์ตันเกมคู่ที่เจ็ดเรอัลมาดริดเปิดบ้านพบเรอัลเบติสเริ่มคิกออฟกันสี่ทุ่มสิบห้ เป็น สอง ทีมหัวแถวของลาลิก้าสเปนเจ้าบ้านมาดริดอยู่ที่ สอง ส่วนเบติสอยู่ที่ หก ฟอร์มในช่วงหลังดีทั้งคู่เจ้าบ้านมาดริดเข้าวินมา สาม เกมติดแล้ว ส่วนทางเบติส สี่ เกมที่ผ่านมายังไม่แพ้ แต่ในเกมนี้เจ้าบ้านมาดริดไม่มีคิเลียนเอ็มบัปเบ้เป็นตัวทีเด็ด แต่เงื่อนไขบังคับให้เจ้าบ้านยิงถึง สอง ลูก ดูแล้วยิงไม่น่าไหวคู่นี้ขอสวนไปเรอัลเบติสคู่ที่ แปดไปแท้กันที่กันโชเซเรอางูใหญ่อินเตอร์เปิดบ้านพบโบโลญญาเริ่มคิกออฟกันตี สองสี่สิบห้า Head to Head ใน สาม เกมหลังสุดอินเตอร์มิลานไม่สามารถชนะโบโลญญาได้เลย แต่ฟอร์มใน ห้า เกมที่ผ่านมาอินเตอร์ดีกว่า เพราะทางโบโลญญาไม่ชนะใครมา สี่ เกมแล้ว แต่ว่า Head to Head สองทีมนี้เจอกันค่อนข้างบ่อยแค่ปี สองพันยี่สิบห้า ก็เจอกันมา สาม ครั้งแล้วเงื่อนไขวันนี้อยู่ฝั่งเจ้าบ้านงูใหญ่ต้องให้ยิงเกินกว่า สอง ลูก ดูแล้วไม่น่ายิงไหวขอไปทีมโบโลญญาและใครที่อยากฟังกันต่อแบบจัดเต็มนะฮะตามไปที่ในชมรมของเรา เอช ดี หกหก มีแอดนำหน้าแล้วเจอกันในชมรมนะฮะ